เจ้าหน้าที่ยังคงส่งรถจักรกลหนักปรับพื้นที่จุดเกิดเหตุดินภูเขาสไลด์ทับบ้านเรือนประชาชนริมเทือกเขานาคเกิด ตำบลกะรนอำเภอเมืองภูเก็ตหลังจากที่เกิดดินสไลด์ลงมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีบ้านเรือนได้รับความเสียหาย ห้าสิบ หลังและมีผู้เสียชีวิต สิบสาม คน เจ้าของบ้านเช่าที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์บอกว่ามีบ้านเช่า สิบห้า ห้องถูกดินสไลด์ทับลงมาเสียหายทั้งหมดและยังไม่มั่นใจว่าทางภาครัฐจะช่วยเหลือหรือเยียวยามากน้อยเพียงใดขณะนี้ได้รับคำแนะนำจากสภาทนายความจังหวัดภูเก็ตให้รวบรวมหลักฐานต่างๆแล้วก็ความเสียหายแจ้งความดำเนินคดีหาผู้รับผิดชอบ ขณะที่เจ้าคณะจังหวัดภูเก็ต ส่งหนังสือถึงเจ้าวาดวัดกิติสังฆารามหรือวัดกะตะให้หยุดดำเนินการสิ่งปลูกสร้างและหยุดกิจกรรมของสงฆ์บนเขานาคเกิดในจุดที่สร้างพระใหญ่ทั้งหมดจนกว่าการสอบสวนเพื่อหาสาเหตุดินสไลด์นั้นจะเสร็จสิ้นค่ะ